เด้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 
ว้าวพี่น้อง
เฮ้ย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  อ้าโธ่พี่ ขามขั้นเชยพี่น้อง
เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง
อืม
เอาเบิ่ง
คือหาคอยป่ะฮะ
เออ
มันขาวพัว
ขาแนวใด อ่ะ
เอาเตรียม
ว้ายเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เตรียมพักไว้
อืมอืม อ้า อ่ะ เหี้ยเบิดอ่ะ
อืม
เอา แต่บอนบอนได้มันเฮียเฮียลงมือก็ยังอันนี้ยัดใส่เลย บอน
สบายดีพี่น้องเนาะกลับทักทายสบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องี
สบายด พ่อแม่พี่น้องเดี่ยมตา
เออเอาเข้าวางกลางเนาะ ตอนนี้พี่น้องเนาะก็เลิกงามน้ำดีพี่น้องเนาะเป็น อี พี สองเด้อพี่น้องเนาะ
เจอกันคลิปเก้าพี่น้อง
เอฟซี Khamseng ก็ เข้ามาติดตามมารับชมได้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พี่น้องเนาะ Khamseng สิพาเมียหรือว่า สิพากันลงไป เยี่ยงกบเยี่ยงเขียดแล้วก็
ยัง ยังหอย
เยี่ยงหอยพี่น้องเนาะ เอามาเฮ็ดกินตอนดึกเลยพี่น้องเนาะเดี๋ยวคืนมาจะมาเอามาเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็สิลงไปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงแล้วพี่น้องเนาะหรือสามทุ่มพี่น้องเนาะ สามทุ่มนิดๆเนาะหรือว่า เก้าโมงนิดๆเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ดึกเติบเลยไป บ่ซักษาชีเวลาพี่น้องใช้อุปกรณ์เฮา
นี่
อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะมีโคมอันนึงแล้วก็ กระตาเพราะว่า
ปะ
เฮาโคมบ่ได้เอามาแต่บ้านเนาะ
เรื่องอันไหนเข้าบ่ได้เอา
ฮะ
อันนี้ฮะ
ปะหันละปัดลงมาบัดมาจังเอาคืน
เมื่อกี้บ่ คือเงินอยู่ไหนนี่ไหน
ไปหันละไป ถือไปนำ
นี่ อันนี้ คือไปนำเฉยๆล่ะ
ป้านี้ก็ได้ป้ารถนะใส่กระเป๋าแล้วอัดไว้ <coughs> เอาก็เยื่องแถวตีนเที่ยงแถวตะกาแถว ไฮ่หน้าที่เข้าขาดเนาะเพราะว่าหอยกบเขียดก็หลายอยู่ดอกพี่น้อง พอได้หาพอได้กินอยู่ดอก สุดพี่น้อง <laughs> ใส่ทรงขาสั้น Khamseng ก็ใส่เสื้อแขนสั้นทรงขาสั้นเนาะ
โยกินบ่แม่นโยกินพี่น้องมีแมงไหม้อันหนึ่งค่ะ มันถือค่ะเจ็บเจ็บพี่น้อง
มันก็สิมันเหมือนแน่พี่น้องเนาะกะ
คือแต่ดำหน้าเบิ่งเว้นนี่หั่น
อุตส่าห์เอานำกัน
เห็นหูเลย
ดำหน้านำกัน <laughs> ดำหน้าเว้น
เออ โลกาเบิ่งเว้น
นี่
เออ เห็นหู
ไปพี่น้องเดี๋ยว Khamseng เยี่ยงแล้วก็ให้น้องรัดเป็นผู้จับผู้คุบเนาะ
แบตเตอรี่นั่น นั่นนั่น
เห็นอะไร
เออใส่ใส่โทรศัพท์เนาะอันนี้อุ้ยโอ้ตื่น
นี่เสีย
ตื่นหักใหม่
นั่งเริ่มเยี่ยงกันเลยพี่น้อง ฮะ
อีหยังอะน่ะ
จักกบบ่หรือเขียด
อืมกบน้อยพี่น้อง
กบน้อยพี่น้อง กบน้อยกบน้อย
นะคะคะ
นี่ ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง
ราคามันเนี่ย
ฮะ มันสิบ่เต้นออกตีเนาะราคาละ เด้อ กบน้อยกับหอยสองสามหน่วยเนาะ ยังบ่ทันได้หาเราพี่น้องสิพากันผลละยางไปบ่มันหลายๆจังสิหาเนาะไป
มึงไฟน้อง
ฮะ
บ่ได้แต่งุ้มตีนตัวเองพี่น้องเอ้ย
ฮะฮะ มาหาเบิ่งน้ำมัดกะเขานี่พี่น้อง
เออ บ่ใหญ่ปานใดเบิ่ง
เพราะว่ากะเขามาเรียนอันนี้เด้นี่นี่
เออ กะเขาสีดำมืออื่นพี่น้อง ส่วนนั้นมันสิอยู่ในแคมน้ำแคมคันน้ำมีหญ้ามีหัวหญ้าเนาะ ก็บ่ได้แม่นความรู้หรอกเพราะว่าเห็นมันอยู่นะพี่น้องในกลางเดือนน้ำนี่มันบ่ค่อยได้อยู่เนาะ
มันมักอยู่น้ำขั้นแบบว่ามันสิไตนะพี่น้องมันสิไตไปอันให้อื่นน่ะ
มันไต เออมันไตไปไหม
อ่าอันอันอื่น นี่เด้นี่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 
อันนี้เด้เด้
นี่เด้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 
ว้าพี่น้อง
เฮ้ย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  อ้าโทษพี่ ขามขั้นเชยพี่น้อง
เออ
อืม
บอดเลย ตาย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 
อ้ามันมากินกาเนี่ยนี่พี่น้อง
เออ
อืม
เด็กหัว
คักอะไรคักอะไร อืม ฮะเด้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 
บาดมือซะเนาะ
พี่พุ่นพุ่นผู้อยู่เออ
นี่ดิ นี่ไปเก็บไว้
มันไปเป็นหมู่เป็นจุ่มเลยพี่น้อง
อ่ะ
มันเสื่องกันเนาะ <laughs> โทษน้ำพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเสื่องกันกลางคืน กลางเว้นมันก็เสื่องทั้งหมดเลยพี่น้อง มันกอดกันอยู่นะ นี่นี่นี่
นี่
นี่
ตรงนี้ออกกายเขา
ผู้ฮะดีดีเออ
เด็ก อ่ะ มันอยู่ในผืนมันก็มีได้เลย
ไปไปไป
นี่เลย กะเข้าตาแต่มันมันเป็นอะไร
จ่ามันสัน
โมอันนี้เข้าป่านด้านหน้าพี่พี่น้อง
เออ
นี่หอย เพราะว่าน้ำน้ำมันก็แห้งอันนี้เลย
เดเดเด
สิได้เบาอีกบ่เนาะค่ะแต่เด็กๆก็หอย
นี่นี่นี่ให้มันมันเสื่องกันอะเดเดหน่วยใหญ่ฮะ
เอ้า โอ้หน่วยใหญ่พี่น้อง
เออ
มันใหญ่ประท่านได้เต็มที่เนาะเพราะว่ามันกำลัง
เออ
หนาหน้าไม่ไหมเนาะพี่น้อง
ไปต่อต่อ
นี่ นี่นี่
เลาะเก็บห้อยพี่น้อง
นี่พี่น้องห้อยละนี่
นี่นี่นี่
จับไปเลย
นี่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  นี่
จับไปเลยนี่นี่
โอ้โห
โอ้
นี่มีแต่ห้อยนี่
ตูดมัน นี่นี่ นี่นี่ เสร็จแล้วว่าไม่ไป หนองลงไปเลย
นี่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 ดิ
เออ
มานะ
ไม่ใช่
นี่ นี่นี่
น้อย
นี่
นี่นี่นี่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่
นี่นี่หน่วยใหญ่
พี่สองสามอันพี่น้อง
อืม ไต่ขึ้นโค
ไม่ใช่ เอาละแม่
หืม
เอ้
บ่ทัน
ยไปครับ
บ่ทันมันพี่น้อง
โอ้ยแต่ว่าสิได้กินน้ำเถียงมัน
นี่อยู่นี่ก็หลายตัว นี่พี่น้องไข่มันเนาะ
ทำได้มันหรือไหม
ไข่หอยเชอรี่เนาะ คือนี่เห็ดเห็ดน้ำหน้าแท้ได้กูเข่าบ่ได้ยั่งพี่น้อง ไข่มันเป็นสีแดงเนาะ
บ่แม่นว่าเฮาใจดำเด้อพี่น้อง แต่มันใจดำกับเฮาก่อน
ศัตรูพืชพี่น้องศัตรูเขา ไป
ว่าสิได้กินกับบูพี่น้อง
เดี๋ยวไป นี่พี่น้อง เครื่องกระตาเฮา
กบ
คนอย่างหลายหลายพี่น้องเนาะ
กบ ทางไหน
ผู้
ใช่นะ
หักในกล่องมันบ่เห็นเนาะในกล่อง
มีบ่นะฮะ
อืม ไปพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเห็ดน้ำกันเนาะว่า
ไปเฮ็ดกินน้ำกัน
อืมไปกินน้ำกัน
สิว่าไปหาเห็ด
<laughs>
ไปเฮ็ดกินน้ำกันพี่น้อง
ไป
เดี๋ยวเขาก็ตายไปเป็น
ครบเนาะพี่น้อง ยังท่านไป ต้มส้มพี่น้องต้มส้ม นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ล้างห้อยมาเรียบร้อยเนาะเพราะว่า ล้างห้อยมันต้องให้สะอาดพี่น้อง ถ้าล้างห้อยบ่สะอาดห้อยมิ่นนี่บ่ได้พี่น้อง ห้อยนี่ห้อยเชอรี่นี่
บอก
เออ
ให้บ้าบ้าเห็ดหอย
จะไปคิดอย่างอื่นห้อยหยัง
หอยกับกว้าง
ก็ได้มาหม้อหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะเพราะว่า
เป็นสองคนบ่ต้องอะไร
เอาสองคน
เดี๋ยวมันจะเมา
เดี๋ยว เดี๋ยวข้างกินข้างอันนี้ข้างห้อยปะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ให้น้องรัดอัน เห็ดแจวเลยซะเนาะเห็ดแจวถาเลยเนาะเพราะว่ามันสุกแล้วเราจะได้กินเลย
พี่น้อง ให้เบิ่งเป็นหัวใหญ่ เนี่ย จะสิเฮ็ดเดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดแจ่ว
เออจะเห็ดแจว ซอยกันเฮ็ดนั่นแหละเนาะ
การสิตำโคกไม้พี่น้อง จนเอาไม้ตอกไว้ <laughs> อยากได้คือของใหญ่อันนั้นนะ แม่น้องสายปานเนาะพี่เนาะ
เอฟ ซี แล้วพากง่ายงามมาเลย
เออ ตำม่วนแล้วพี่น้อง แบบมักพริกมันก็บ่ฟงเนาะมันเป็นไม้แบบไม้ตาล ถ้าสิเอามักพริกอิหยังเกาะ
พริกเป็นเนี่ยบ่มีบ่
บ่
ฮะ
อืม
คือบ่ตำเอาใหม่เด้
มันได้กับมักพริกจีเนาะ
นี่พี่น้องกบเนาะ กบน้อยพี่น้องกระปูดลายอยู่เพราะว่า ไต่ออกเบิดใส่กระตาพี่น้องเออ
มักพริกอันนั้นมันก็เคี้ยว
คลิปนี้มีแต่เมียสู้ล้วนๆเลยพี่น้องสู้ซีมือ
แต่บ่เคยกินฝีมือข้อย
เออกินนั่นแหละ แต่ว่าคลิปนี้สิเห็นหน้าเมียลายกว่าหน้าผัวพี่น้องหน้าผัวมันบ่เห็นเลย
โอ้ยก็ให้เขาเห็นในเมียใหม่ก็เนาะ
เออ
สิเบิ่งได้แต่เมียเก่าหันเดี๋ยวข้อยก็บอกจะลบคลิปเมียเก่าจะซ้ำค่ะ
เออ เห็นแต่หน้าเมียเนาะ
เออ
นี่เมียใหม่ Khamseng พี่น้องเนาะ แต่ว่าหน้าคล้ายๆเก่าหุ่นก็คล้ายๆเก่าเพราะคำแซงมักสเปคแบบเก่าๆ
ซื้อก็คือ ซื้อก็คือเก่า มา
ชื่อก็นางแบ๊กพี่น้อง
มา ติดทำแตกได้ เอาเผ็ดๆได้บ่
พอดีแหละ พอแล้วพอแล้ว พอพอพอ
เอาหอยหลายได้
อืม
มันคือกรอบ กะสิหกแน่พี่น้อง เพราะว่าแบบเป็นที่พักพิงชั่วคราวพี่น้อง อากาศเย็นเนาะมัน คือว่าอะไรอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
อยู่ไร่อยู่หน้านั่นนี่แหละ
อากาศเย็นบัดอยู่เรือนป๊าดพี่น้อง ร้อนจนว่าบ่อยากแช่น้ำน้ำก้อนพู้นล่ะ ต้องต้องคนข้าวคั่วเออ บักพริกขั่วน้ำหน่อยหนึ่งมันจั่งหอม
ค่อยๆได้ตั้ง
เนี่ยสิได้ต้มน้ำร้อนใส่เด้นี่เฮ้ย ใส่ปลาแดกแล้วมันเค็มเลย ต้มน้ำร้อนใส่ต้มน้ำปลาแดกใส่
เยอะนะหมอนะต้มไว้เถอะ
บ่ แน่นอนแหละเนาะ โอ้สิใส่ปลาแดกโอ้ยร้อนเหียดงสิเลยเนาะ เอาพี่น้อง
เจียวมะนาวพี่น้องเจียวส้มเจียวปลาแดก อยากคล้ายๆอันเจียวซีฟู้ดพี่น้องเนาะ
แต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำตาล
แต่ว่าบ่แม่นแต่ว่าบ่แม่นเจียวซีฟู้ด เดี๋ยวค้างให้ไว้พี่น้อง ไม่ใช่ได้พาหมอหน่อยไปจิเจ้า เอาแบบก็ มีหัวสิไข่ไว้ในนี่วะขั่วมีเนาะ
อืม
เดี๋ยว Khamseng เอาหัวสิไข่มาใส่ห้อยไว้เนาะ ใส่ในต้มต้มห้อยโอ้ห้อยเพราะว่าอยากอยากแก่มันสิแก่ข้าวหน่อยหนึงพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้
ป๊าดพี่น้อง อย่ามันบ่สุกเนาะจนแหลกบ่จนแหลกไปจนดีบ
จนมันแห้งโพดสุกโพดแล้วแบบว่า คันสุกแล้วก็สิอยากเหนียวๆเด้พี่น้องเนาะเพราะว่ามันติด ติดติดเปลือกบ่เขาเอิ้น ติดอ่องมัน
มันอันนั้น
มันสิบ่อยากออกเนาะถ้ามันสุกหลาย
มันเหนียว
อืม
อืม หอมเตะดังพี่น้องอืม ปวนแจวฮะ ว้ายพี่น้อง
แก่แล้วปะแล้ว สบายจัด
เนี่ย ปกตินี่ต้องตำบักพริกดิบจี จีไฟเนาะจีทาน มันจังสิแบบมันจังสิหอมพี่น้อง
อืม
อันนี้เราบ่มีเราก็เอาบักพริกแห้งเนาะ อืม บ่เห็นแจ่วเลยพี่น้อง
หิวเลยพี่น้องหิวข้าวแห้งเลย
ไป
มาพี่น้องเริ่มเลย
เบิ่งซิมซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งก่อนพี่น้องอืมฟ้าละง่าย อืมอ้าวคือมีฟ้าละง่ายสองอันพุ่นเนาะเว้ยไข่มันพี่น้อง
มีไข่นำอีก
อ่ะเฮ้ยสิบ่อ่ะ
บางคนนี่เมาพี่น้องใครกิน
อ่ะสิบ่
บ่ กินตามันเนาะ
มันต้องเอาตามันออกนำ
นะครับแซงอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องกินตลอดตากินคูโต
บ่ อืมจ่อย มันมีจ่อย
แต่บางคนนั้น เมาเมากินตามันพี่น้อง
ว้าว
อ่ะ หิวแล้วนี่สักษา บ่ได้สักษาได้พี่น้อง
อืมน้ำลายแตกพี่น้อง
ย้องเลยได้ อืม
แล้วความอยากไปเอาเขาเนาะ
น้ำลายไหลน้ำ ไป เปรี้ยวข้าวเหนียวพี่น้องอยู่เทิงเที่ยง โอ้ยหิวข้าวเด้เนาะ <laughs> ไผหิวกะ
ข้าวเหนียวติ๊บหนึ่งพี่น้อง
อยากนำกะมาเด้อเนาะมากินนำกันได้เด้อถ้าอยาก
เบิ่งโมงเดี๋ยวเนาะพี่น้อง
สี่ทุ่ม
สิบโมง
สี่ทุ่มกว่าเนาะ
เออมีใครเฮ้ย
นี่เด้อใส่นี่เด้อ
เออตัวจิ้มจะก็ให้ตามส้มมึงนำ
เบิ่งใกล้เบิ่งอันนั้นบ่ได้เด้อ คำแซงบ่ออกดอกตาม สิออกแต่ขี้มัน
อืมคนกินอะไรเนี่ยเจ็บหัวด้วย ทางรัฐกะ บ่ค่อยมักปานใดเนาะแบบ หอยเชอรี่ หอยขี้กระต่ายสิแซ่บกว่ากัน
อืมแดงพี่น้องไปอ่าบุเอาในอันนี้ ในข้างโลกไก่
เนี่ย โอ้ยจิ้มบ่ออกเลย
อืม
สิจิ้มแบบคือในคลิปเรานะนี่พี่น้อง
เจ้ากินมะเขือบ่
บ่
<laughs> ตัวที่มาบอกว่ามะเขือมันตด
อ๋อ จะรีวิวให้เบิ่งแหน่
ออกมาแล้วก็บิดบิดบิดปะให้มันขี้มันออก
แหน่
อืม
คนน่ะบ่ได้กินดอกนะ
ผักเฮาเนาะ มีอ่า
เปลี่ยนกันเอาเลย
ขึ้นมา
มันสิ
มีผัก แพรวใบเหยา ผักหอมบัวหมักแตง การจะเก็บก็มีหลายเติบอยู่สวนอ่าครัว หิวพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ทันกินข้าวเด้
ตัวที่ยากว่า
อืม อืมติดตั้งสดเลย
ฮะจะมากัดจ้องกัน มาโกแบบป้าจน
มันเปลี่ยนมาตัวมันชื่อคมอ่ะ
บ่
จำเจ้อ
อันนี้ดิ
จำแจ้วหูแจ้ว มันเป็นคัก
มันแกงมันแบบอันนี้เนาะ มันตายน้ำพี่น้อง ขาดน้ำมันช่วง ช่วงเดือน เดือนนี้แหละ
อืมเครื่องมันเขาเวียนมาแล้วมันโยบโยบเนาะ เพราะว่า
ตอนน่ะฝนบ่ตกเนาะ
อืม
ตกบ่คืนพวก
ตกพอดีอัน
ก็สิไหว พอดินเหิบหน่อยหนึ่ง
อืม ปันเขาคุยแจว แบบเนี้ย แดงคุยแจว
อืม
อยู่หันอยู่หน้าช่องคนคือเก้าพี่น้อง
น้ำแตกสวดเนาะ
มีจอกน้ำอีก
มันแคน แคนขาวโอ้แคนของแป้ง เดือมตาน้ำเคยคู่พี่น้อง
เจ้าอยู่ช่วงหามันจองเฮต้าเนี่ยยับไป
แฮ่ ก็ทำได้ใช่ไหม ตัวหน่วยหน่อยมันพี่น้องเอาตาออกผู้ดีเบิดเลย
อืม
เบิ้งเขาสิจีบก่อนเด้อ อืมหนังมันยังหอนๆอยู่เลยพี่น้อง บ่เอาตาออกตัวจะบ่
ของข่อยบ่
เออ
อืม เจ้าขี้ไข่ออกว่า
เออเอาไข่มันก็แซ่บแต่ว่า
หึบ่เขาบ่มักไข่
อืม บ่ไข่เป็ดไข่ไก่ขึ้นมา
มักแล้วเนาะ
เนี่ย
คนละไข่เจ้ายังมักไข่ข้อย
บ่ <laughs> บอกจนบ่มีทางไปพี่น้องบ่มีทางนี้นำไหลเลย
อืม
บอกก็เฮ็ดมันหักมุมหักอันนี้แน่ บอกแล้ว อย่าแต่บ่เบาเนาะ ว้าเสียงกบเสียงเขียดเนาะเสียงสิว่า
ตอบดึกพี่น้อง
คันเป็นคือน้องลาตะกี้นี่นอนบ่หลับได้ได้ยินเสียงนั่นนี่พี่น้อง
เป็นไง
ย้าน
โอ้ยเสียงกบเสียงเขียดปัญญา
บ่เสียงจิรอจิหลีดมันฮ้องย้าน
อืม
เอาแต่ยังน้อยเนาะ แต่ไผสิรู้ ก็ว่าเด็กน้อยแต่หั้น เอื้อน้องตัวก็ย้านตัว ต้องมีเช็ดถูเนาะเป็นแบบนี้
อืม ขึ้นหน่อยพี่น้อง
นี่พี่น้องเบิ่ง เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง
อืม
เอาเบิ่ง
คือหาคอยบ่ฮะ
เออ
มีขาวพัว
ขาแนวใด อะ
เอาเตรียม
โอ๊ยเหี้ยๆๆ
เตรียมพักไว้
อือๆ อ้า อะ เหี้ยเบิดอะ
อืม
แต่ป้อนป้อนได้มันเหี่ยเหี่ยลงมือก็ยังอันนี้ยัดใส่เลย ป้อนผัวก็สิคือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม อยากกินหอยคืออันนั้น
คักเลยพี่น้อง
คือจีนคืออันนั้นเขา กินเนาะเขากินเบิดขี้เบิดอันนั้นมานะพี่น้อง
ซีฟู้ดสูตรใหม่ แซ่บ
สูตรปลาแดก เอ้ยเมีย
สูตรบานๆแซ่บ
สิ เมียเฮ็ดอิหยังก็แซ่บหั้นแหละ
อืม
ถ้าบ่แซ่บเบิ่งตึก ไม่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย จิ้มมันเยอะๆนะ อืม
โอ้ยเลื่อมอะไรพี่น้องเนาะกะ อิ่ม แล้วก็ กินไปกินมากล่องแบตดับพี่น้องเนาะ
กล่องรับ อืม
ก็เลยว่าตัดไปซื่อๆเลยพี่น้องเนาะ คลิปเฮากะ แบบ กำลังกินกำลังคักนะกำลังเข้าที่
กินกำลังแซ่บ
เปิดกล่องไว้ตีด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 ใช่แต่ว่าบันทึกให้พี่น้องเนาะแต่ว่าตอนเฮากินมันบ่จบพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ
อืม
สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ คักแจวพี่น้องเนาะแจวคักอะไรแจวแซ่บ
อ่ะอ่ะหารางวัล โอ้ยหอมเมียตัวเองอันนี้ก็ยังคิดตัว
ตัวนะใช้
ฮะ อะไรวะ
อ่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะนอนไหนนอนหน้าสองคนพี่น้องเนาะ ฝาก เอฟ ซี เด้อพี่น้องบุคคลใดคนใดเนาะ อยากให้เฮ็ดคลิปหยังกะมิ่นมาได้เนาะพี่น้องเนาะ ChamSeng กะสิจัดให้พี่น้องเนาะ อยากให้เฮ็ดคลิปประมาณใดก็บอกมาพี่น้อง เราก็สิไปตาม คำขอของ เอฟ ซี นั่นแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าเฮาสินอนรับบ่มื้อนี้
สิตั้งกล้องไว้แจ้งเลยบ่
ไปพี่น้อง เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องแขนก็สิใหญ่ๆแหน่เด้อคนตุ้ย
อืม
สิเอาไปประกวดนางงามพี่น้อง
หืม